เที่ยวอิ่มบุญ 9 วัดจุใจ เช็คอินเมืองกาญจน์ไม่ควรพลาด ศาสนสถานสวยๆ มาสักการะขอพรให้เป็นสิริมงคลกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ทริปเที่ยวสายบุญมาชมกันเลย วัดแรกนี้มีชื่อว่าวัดชัยชุมพลชนะสงคราม พิกัดอยู่ในอำเภอเมือง ไฮไลท์ที่เราเห็นอยู่นี้คือเรือเทวดาค่ะ มาไหว้พระขอพรเสริมบุญกันได้ วัดอยู่ในตัวเมืองขับรถมาไม่ยากค่ะ ภายในวัดร่มรื่น ห้องนี้เป็นห้องหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อค่ะ มีคาเฟ่เล็กๆ อยู่ในวัดด้วยนะคะ เดินทางมากันต่อที่วัดถ้ำเขาน้อย วัดพุทธนิกายมหายานที่สร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมศิลปกรรมจีน วัดนี้อยู่ใกล้กับวัดถ้ำเสือ พระเจดีย์ที่เห็นอยู่นี้คือเจดีย์หมื่นพุทธะมีทั้งหมด 7 ชั้น ขึ้นไปแล้วสามารถดูวิววัดถ้ำเสือได้แบบเต็มๆ รวมถึงวิวทุ่งนา บ้านเรือน แม่น้ำ วิวอลังการไม่ผิดหวัง แต่ต้องขยันเดินหน่อยนะ มาต่อกันที่วัดถ้ำเสือวัดดังของอำเภอท่าม่วงเมืองกาญจน์ เป็นวัดที่เห็นความสวยงามมาแต่ไกลเลย ทางขึ้นก็จิ๊บๆไม่กี่ขั้นเอง ด้านหน้าวัดถ้ำเสือเป็นแม่น้ำแม่กลองล้อมรอบด้วยทุ่งนา พระเจดีย์ที่เราเห็นคือเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาท เจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมมีความสูง 9 ชั้น สามารถเดินขึ้นไปชมวิวได้ค่ะ เดินทางไปกันต่อนะคะ สายบุญที่อำเภอห้วยกระเจา มาเที่ยววัดสระลงเรือเข้าไปไหว้พระในเรือสุพรรณหงส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก่อนเข้าเขาก็จะให้เราถอดรองเท้าใส่ถุงแบบนี้นะคะ ที่ต้องทำแบบนี้เพราะเราจะออกอีกทางนึงค่ะ ซึ่งไม่ได้กลับมาตรงจุดนี้แล้วสำหรับใครที่มาเที่ยวที่นี่บอกไว้เป็นข้อมูลนะคะ เนื่องจากวัดไม่ได้ติดกับสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ หรือร้านค้า แต่ภายในวัดมีร้านอาหารร้านน้ำดื่มเผื่อเพื่อนๆเดินทางมาหิวก็สามารถมาซื้อของกินที่นี่ได้นะคะวัดสระลงเรือนอกจากคุณจะเข้ามาเที่ยวชมในเรือสุพรรณหงส์นี้แล้ว ด้านนอกก็จะมีหลวงพ่อใหญ่องค์ดำที่ชาวบ้านจะชอบมาขอพรด้านการงานโชคลาภเมื่อประสบความสำเร็จแล้วก็จะเอาหุ่นรูปปั้นไก่มาถวาย แล้วก็มีสมเด็จพุทธาจารย์โตองค์ใหญ่อยู่ด้านนอกด้วยนะคะ เดินทางกันต่อไปที่อำเภอท่ามะกาที่นี่คือวัดเขาสูงแจ่มฟ้าค่ะ วัดนี้เป็นเหมือนสถานที่รวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลากหลายเอาไว้ให้ศาสนิกชนได้มากราบไหว้ ถือว่าเป็นวัดสวยอลังการที่อยู่บนเนินเขาพื้นที่สงบ รอสายบุญอย่างเราได้มาเที่ยวชมนะคะ วัดต่อมาคือวัดหินแท่นลำพาชี วัดสีขาวสวยงาม โบสถ์สำเภาแก้วหนึ่งเดียวในไทย อันมีความหมายลึกซึ้งถึงเรือลำนี้ที่นำพามวลมนุษย์ข้ามวัฏสงสารสู่พุทธภูมิ อันเป็นการหลุดพ้นอย่างแท้จริงนั่นเอง วัดสวยค่ะ และโบสถ์นี้ก็ใหญ่มากๆเลยสำหรับใครที่เดินทางมาเที่ยวก็จะเห็นวัดเป็นสีขาวสวยเด่น มองเห็นได้จากไกลๆเลยค่ะ ต่อกันด้วยวัดเมตตาธรรมโพธิญาณที่เลือกมาที่นี่เพราะอยากมาไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือที่แกะสลักจากไม้ เห็นจากในรูปสวยอลังการมากค่ะก็เลยอยากมา ต้องบอกว่าของจริงสวยกว่าในรูปสวยกว่าวิดีโอที่ถ่ายมาแน่นอน ความรู้สึกที่เห็นคือดูขลังดูอลังการมากค่ะ และหน้าพระพักตร์ของกวนอิมก็มีสี่ทิศเลยนะคะ หากคุณนับถือเจ้าแม่กวนอิมวัดนี้ต้องมาสักครั้งค่ะ วัดนี้เป็นวัดสุดท้ายของทางฝั่งตัวเมืองที่เรามา ต่อจากนี้เราจะขับรถยาวๆไปเที่ยววัดที่สังขละบุรีกันค่ะ เที่ยวกันต่อที่สังขละบุรีเรากำลังจะไปเที่ยววัดสมเด็จเก่า การเดินทางไปนั้นจะต้องล่องเรือไปค่ะ ที่สังขละบุรีเนี่ยเราจะเจอมัคคุเทศก์น้อยมาให้ความรู้กับเรา ตามสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆ เจอน้องๆแน่นอนค่ะ บรรยากาศตอนล่องเรือดีต่อใจมากๆ เย็นสบาย เห็นหมอกข้างหลังไหมคะ สวยมากๆเลยอยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัส ถึงแล้วจ้าวัดสมเด็จ มนต์ขลังโบสถ์สวยปรกโพ อันซีนที่ต้องนั่งเรือมาเท่านั้น มาถึงเราก็ได้มัคคุเทศก์ตัวน้อยมาอีกหนึ่ง โบสถ์อยู่ด้านบนต้องเดินขึ้นไปนะจ๊ะ ซื้อดอกไม้ไหว้พระแล้วก็ลุยกันต่อค่ะ ภายในโบสถ์ด้านบนประดิษฐานพระประธานคือพระพุทธชินราชจำลอง ดูบรรยากาศจากโบสถ์และก็ต้นไม้ที่ปกคลุมโบสถ์ไม่ต้องถามเลยว่าเย็นๆมืดๆจะมาไหม ที่นี่ดูขลังและมีเสน่ห์มาไหว้พระขอพรกันค่ะ ขากลับเล่นกับน้องๆสักหน่อย ลูกสาวมอนพอได้ไหมคะ ระหว่างทางคุณจะเจอกับวัดเก่าที่จมน้ำตรงบริเวณนี้เป็นวัดวังวิเวการามเก่า ซึ่งถ้ามาตอนน้ำขึ้นสูงก็จะอย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ แต่แอร์เคยมาตอนที่น้ำขึ้นไม่สูง สามารถเดินเข้าไปในโบสถ์ได้ ก็จะสวยไปอีกแบบประมาณนี้นะคะ ถ้ามาถ่ายรูปตอนแสงแดดกระทบน้ำสวยสุดๆไปเลย ต่อค่ะ เรากำลังไปวัดสุดท้ายของคลิปนี้แล้ว ที่เจดีย์พุทธคยาสังขละบุรีค่ะ มาถึงก็จะเจอน้องสิงห์ตัวใหญ่ยืนคู่กันแบบนี้เลย ภายในเราจะเดินขึ้นไปได้2ชั้น เจดีย์พุทธคยานี้จำลองมาจากเจดีย์พุทธคยาองค์จริงที่อินเดีย ภายในเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งหลวงพ่ออุตตมะได้อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกามาไว้ให้คนไทยได้สักการะบูชากันค่ะ คลิปเที่ยววัดนี้ถือว่าเป็นคลิปที่มีความยาวพอสมควรนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิป แอร์ขออวยพรให้เพื่อนๆ พบเจอแต่สิ่งดี มีความสุขสุขภาพแข็งแรง สมหวังดังใจปรารถนาได้บุญไปด้วยกันกับทุกวัดที่แอร์ไปนะคะ สาธุค่ะ